สวัสดีครับ ก็ เอ่อ เดินตรวจโรงงานเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็รอกลับบ้านอย่างเดียว หกโมงยี่สิบนะครับ <coughs> เมื่อกี้ผมยกตัวอย่าง คน สมมตินะ สมมติสามอย่างเนาะ เรื่องหิวข้าวนะ น่าจะพอรู้นะ ใคร จังหวะไม่แน่นะ มันอาจจะ ปุ๊บปั๊บรู้นะ รู้ รู้แจ้ง อ่า รู้แจ้ง ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ที่ผมนะ อยู่ที่ หูท่านกับ สัญญาแล้วก็สังขารท่านปรุงมันลง ลงล็อกพอดีนะ บางทีไปฟัง ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยท่านก็พูด คนสอนธรรมก็ก็พูดรัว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 ไปใช่ไหม อ่า บางทีมันไม่ได้เจาะทีละคำไง อย่างเวทนาเมื่อกี้ เวทนาก็อยู่ใน อยู่ในขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปร่างกาย เวทนาความรู้สึก สุขทุกข์ เฉยเฉย สัญญาความจำได้หมายรู้ สังขาร การปรุงแต่งนะครับ วิญญาณ วิญญาณก็มีญาณทางหูทางตา จมูกลิ้นกาย แล้วก็วิญญาณทางใจ ร่างกายสัมผัส นะครับ เนี่ยต้องมาเรียนห้า ห้าคำเนี่ย ขันธ์ห้าเนี่ย แล้วอริยสัจสี่ท่านก็จะเข้าใจ เพราะว่าพอเรียนปุ๊บ ไอ้ทุกตัวแรกมันก็จะดับไป ดับไปเพราะรู้ขันธ์ห้านี่แหละ สมุทัยก็ไม่ต้องไปส่งออก ไป วุ่นวายกับอะไรอีก มันก็จบแล้วใช่ไหม อริยสัจสี่ง่ายๆแบบนี้ ถ้ารู้ขันธ์ห้าอย่างแจ่มแจ้ง มันหมดทุกข์ไง ทุกข้อแรกคือทุกข์ไม่รู้เรื่องขันธ์ห้านี่แหละ พอรู้ขันธ์ห้า สมุทัยมันก็จบ ไม่ต้องส่งออกไปเรียน ไป ถึงไปก็ไปรู้ทีนี้รู้ตัวแล้ว มันเป็นเรื่องของ ของอ่า เวทนาสัญญาสังขารก็ทำงานของเขานะครับ ตราบใดที่จิตมันยังไม่หลุดออกจากร่างเนี่ย มันก็เป็นอย่างเงี้ย อืม <laughs> คุ้นๆนะครับนี่คุ้นๆ เออ ทีนี้ เออเอา อย่างนี้ ทีนี้เอาสองคนพอ เอาพระอรหันต์ กับ คนธรรมดา ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยนะ อันนี้ตาเห็นละ วิญญาณทางตาเห็น วิญญาณก็คือ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย ตัวเนี้ย เห็น ทีนี้สามตัวนี้จะทำงานแหละ เวทนา สัญญาสังขาร สมมุติว่าพระอรหันต์กับคนไม่ได้เรียนธรรมะเลยใช่ไหม อ่ะ เห็น ดาราสวยๆมาเนี่ย พระอรหันต์เป็นยังไง เห็นเหมือนกันไหมกับคน เห็นเหมือนกัน อ่ะ ความ ไอ้สัง สังขารเนี่ยก็สุข สุข สัญญาเนี่ยก็จำมาเนี่ย คนสวย เพราะว่าเกิดมาไม่ได้เป็นพระอรหันต์เลย มันก็จำสัญญาเนี่ยคนสวย สังขารก็ปรุงเอาคนสวยเป็นอย่างนี้นะ ผิวขาว หน้าตาดี จมูกปากเป็นอย่างนี้นะ คนสวยนะ ปรุงแล้วเรียบร้อยแล้ว คือไม่ได้นานแบบนี้แล้ว คือเห็นปุ๊บก็ว่าสวยนั่นแหละ คนธรรมดาก็ว่าสวย พระอรหันต์ก็ว่าสวย อ่ะ อย่างนี้บาปไหม เป็นกิเลสไหม อ่ะ ไม่เป็นนะครับ ไม่เป็น นะ ไม่เป็นนะครับ คิดไปยังไงก็ไม่เป็น เพราะมันเป็นเรื่องของ มันเป็นเรื่องของร่างกาย มันเป็นอย่างนี้แหละครับ เออ ไม่เป็นบาป ไม่เป็นบุญทั้งสิ้นแหละ ถูกด้วย แต่ถ้าเกิดว่า พระอรหันต์เห็น คนธรรมดาเห็น เห็นดารานะ บอกว่าไม่สวยนะ อันนี้ก็คือว่า ผิดปกตินะครับ ถ้าพระอรหันต์ปกติก็ต้องบอกว่าสวยใช่ไหม อ่า แล้วยังไงถึงจะว่าไม่สวย เห็นเป็นผีเป็นโครงกระดูกนั่นนะบ้า อันนั้นนะบ้า ใกล้แล้ว ไปเข้าโรงพยาบาลได้เลยนะครับ เห็นธรรมดาธรรมดานี่แหละนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอก พระอรหันต์ คนธรรมดากับคน เรียนรู้ขันธ์ห้า เอามานั่งไว้ตั้งแต่เช้าจนสี่โมงเย็น ก็หิวข้าวไง หิวเหมือนกัน เกิดเหมือนกันนะ เกิดความรู้สึกหิวเหมือนกันนะ อืม แต่หิวแล้วเขาอาจจะไม่โวยวาย เขาชิน เขาฝึกมาใช่ไหม ไอ้คนที่ไม่ได้เรียนรู้ธรรมะเลย เขาก็อาจจะไม่โวยวายเหมือนกัน นะ แต่ความเป็นอรหันต์เนี่ยคือเขาเข้าใจขันธ์ห้า เข้าใจอย่างละเอียดไง จะอดทนก็ได้ ไม่อดทนก็เดินไปหาอะไรกินก็ได้ ทีนี้ ถ้าเป็นพระจะไปหาอะไรกินกลัวผิดศีลอันนั้นน่ะ ก็กลับมาลูปเดิมอีกก็ไม่ ไม่เข้าใจนะครับ ก็ต้องไป ทีนี้ไปอยู่ในกรอบเนี่ย หันไม่ได้นู่นนี่ ก็เหมือนกัน ถ้าป่วยก็ไม่ต้องกินยาที่ถ้างั้น ผิดเวลา ก็ต้องกินข้าวต้มแล้วก็กินยา กินตอนไหน กินตอน ตอน ตอนเย็นนั่นแหละ ไม่เห็นเป็นไร พระสังฆราชท่านก็กิน กินข้าวกินยาตอนเย็นนั่นแหละ เมื่อกี้เข้าใจหรือเปล่า เห็นไหม ตาเห็น พระอรหันต์เห็น คนธรรมดาเห็น มองว่าสวย ไม่เป็นกิเลสนะ ไม่เป็นตัณหา ไม่เป็นไร นั่นนะมองถูก ถูกตาม ตามเรื่องตามราวของมันน่ะ ถ้ามองมาเป็นอสุภะเป็นอะไรนั่นแหละเพิ่งเริ่มหัด ไม่ใช่อรหันต์แล้วถ้ามองเป็นโครงกระดูกกระเดกอะไรในบ้า ก็ต้องมองเห็นธรรมดาธรรมดาอย่างนี้แหละนะครับ งั้นจะใช้ชีวิตยังไง เข้าไปอยู่ในป่าในถ้ำหนีคนไปอย่างนั้นเลยเหรอ ถูกไหม เอา เอาแค่นี้ก่อนสายตา เห็นปุ๊บมันมันจบแล้วนะ ไอ้รูปเวทนาสัญญาสังขารมันทำงานเสร็จแล้ว เห็นเหมือนกันกับคนธรรมดานั่นแหละพระอรหันต์นะ ถ้าเห็นต่างไปนะพระอรหันต์บ้า เห็นสวยก็ว่าสวยดิความจำมาใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจแล้วอ๋อร่างกายมันเป็นอย่างนี้นะ เอาไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่ามันจะพูดให้เข้าใจในทีเดียวเนี่ยมันไม่มีใครเข้าใจได้หรอกแต่บางคนได้ยินแค่นี้มัน จุดประกายไงเฮ้ย โอ้ เพราะว่ามองแต่ว่าพระอรหันต์น่ะท่านจะมอง ดาราว่าไม่สวยนะบางทีมันเป็นกิเลสอะไรมันไม่ใช่กิเลสหรอก มองสวยก็ต้องว่าสวยดิก็เหมือนคนเหมือนเห็นต้นไม้ก็ว่าต้นไม้นะเห็น เห็นคนก็ว่าคน เห็นเป็ดก็ว่าเป็ดมันก็เป็นแค่นั้นแหละ กินอะไรเปรี้ยวก็ว่าเปรี้ยวกินหวานก็ว่าหวาน มันเป็นเรื่องแค่นี้เองนะครับ ไอ้ที่เรางงกันนะใครไปสอนไป เรียนมากับใครมันก็ไม่เข้าใจเพราะว่า มันมีไอ้ความทรงจำเนี่ย ว่าอย่างเงี้ยเป็นกิเลสอันเนี้ย อรหันต์เขาไม่เป็นแบบนี้รู้ได้ไงว่าเขาเป็นอย่างนั้น เขากินมะนาวเขาก็เปรี้ยวเหมือนเรานี่แหละนะครับ เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันงงนะครับ ไม่ใช่แต่ท่านงงผมก็จะงงเองด้วย สวัสดีครับ